สวัสดีครับทุกคนเข้าสู่ช่องธนกรครับมีทีวี โอเคครับทุกคนวันนี้นะเราก็จะมา บอกช่องนะเป็นช่องของเพื่อนนะเป็น ช่อง พี เค Poker แบบเนี้ยนะฮะมาดู ว่าจะเป็นยังไงฮะอ่ะ เพื่อนช่องเพื่อนที่ผมทำอยู่นะตอนนี้แล้วก็ช่องครูที่ผมรู้จักนะฮะ เราจะมาบอกนะฮะเป็นแบบ เป็นอะไรอะช่องเกี่ยวกับช่องโรงเรียนแบบเนี้ยอะไรแบบต่างๆที่ผมรู้จักนะฮะเดี๋ยวจะมาบอกนะฮะ อ่าช่องแรกเลยนะครับก็คือช่อง เอ พี เค นะครับเป็นช่องของ ฟุตบอลนะครับเป็นชื่อของฟุตบอลเนี่ยอันนี้คือช่องของ เอ พี เค มีคนติดตามเยอะกว่าผมนะครับคือแบบเป็นเหมือนช่องโรงเรียนเลยนะครับ นะฮะแล้วก็แบบอันนี้ก็คือช่องครูเป็นครูพละนะฮะเป็นครูพละสอนป สี่ถึงป หกนะฮะ โอเคแล้วก็คุณครูดนตรีนะครับก็คือคุณครูต้องนะครับก็คือแบบชื่อช่องว่าวงโปงลางออนซอนนครเพนนะครับผมก็อยู่ในวงนั้นกับ พี เค Poker นะฮะอ่ะ ช่องต่อไปนั่นก็คือ พี เค Poker เนี่ย พี เค Poker นะครับเป็น เพื่อนผมเลยนะฮะเป็นแบบเพื่อนในวงเข้าใจไหมครับทุกคนเป็นแบบ เล่น เล่นด้วยกันอะอยู่วงเดียวกัน พี เค Poker กับผมนะนะฮะ และอีกช่องสุดท้ายนะครับเป็นช่องแบบ น้ำขิงนะฮะเป็นช่องอะไรก็ไม่รู้แหละเนี่ยขึ้นให้ดูขึ้นให้ดูอันนี้ผมจะขึ้นให้หมดเลยนะครับที่ช่องผมที่ผมรู้จักอยู่หน้าตอนนี้นะฮะ โอเคครับมีคนที่ติดตามเยอะที่สุดนะฮะเป็นช่องของพี่คนหนึ่งอ่ะ เออน่าจะย้ายออกจากโรงเรียนแล้วนะครับทุกคน พันคนแล้วนะอืม โอเคครับก็ มาบอกชื่อช่องนะฮะนั่นก็คือช่องโมมี่สตอรี่นะครับก็คือผมลืมบอกนะมีนี่ช่องขึ้นนะเลย นี่ช่องโมมี่สตอรี่นะครับลืม ลืมนะครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับอันนี้คือไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับสสปอนเซอร์ช่องช่องคนอื่นสามารถเข้าช่องนี้ได้นะครับ ช่องคนอื่นนะสามารถ เข้าช่องนี้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องสปอนเซอร์สามารถ เรื่องสปอนเซอร์เซอร์ช่องนะครับสามารถทักได้ที่ Facebook ได้เลยนะฮะเป็น สามารถทักได้ที่ในนี้ก็ได้ในใน YouTube ก็ได้โอเคสามารถทักได้นะครับไป แค่นี้แหละเพราะว่าช่องนี้มันมันไม่ค่อยมีคลิปลงไงโอเคไปแล้วสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย